เรามาดูบอนสีตับฉลองพระนครกันค่ะ บอนสีบวรรัตนโกสินทร์เราไปดูกันค่ะ บอนสีบวรรัตนโกสินทร์ตอนต้นเล็กจะมีลักษณะคล้ายกับบอนสีมัจฉานุ แล้วก็บอนสีนางสุพรรณมัจฉา แต่พอโตแล้วจะมีลักษณะเด่นเป็นของตัวเอง จัดเป็นบอนหายากเพราะว่าถ้าซื้อตอนเล็กจะเป็นต้นอื่น หามาปลูกกันนะคะ บอนสีบวรรัตนโกสินทร์ค่ะ